สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สำหรับภาพรวมตลาดวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเซ็ตน่าจะแกว่ง sideway down นะคะ คงมีโอกาสเห็นการทดสอบ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะคะ ในเช้าวันนี้นะคะ กรอบการเคลื่อนไหววันนี้เรามอง หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ จุดนะคะ ก็มองบรรยากาศการลงทุนของตลาดต่างประเทศดูไม่ค่อยเอื้อนะคะ ส่วนใหญ่อิงทางลงนะคะ อย่างภูมิภาคเช้านี้เนี่ยเปิดมาก็อยู่ในแดนลบนะคะ ประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับเช้านี้นะคะ เอ่อ เซนติเมนต์ในเชิงลบเนี่ยคงมีต่อเนื่องตั้งแต่ดาวโจนส์เมื่อวันศุกร์แล้วนะคะ ก็ปิดในแดนลบเช่น กันนะคะ ถึงแม้ ว่า เอ่อจะมีการประกาศตัวหุ้นกลุ่มการเงินออกมา ส่วนใหญ่กลายเป็นนะคะ ขายทำกำไรกันออกมานะคะ ทั้งในส่วนของ เจ พี Morgan Chase นะคะ Citigroup แล้วก็ Wells Fargo ที่ประกาศไปเมื่อวันศุกร์นะคะ เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วดูเหมือนว่าตลาดเนี่ย ตลาดต่างประเทศส่วนใหญ่จะมีการ take profit กันนะคะ ขายทำกำไร ซึ่ง Set Index ของบ้านเราเนี่ยตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็มีการย่อตัวลงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทดสอบ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดถึง สาม รอบเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราไม่ผ่านเนี่ยย่อตัวลงมาเนี่ยก็จะทำให้ sentiment ทางด้านเทคนิคเนี่ยเสียหายไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีโอกาสนะคะที่จะเห็นเซตของเราเนี่ยย่อตัวไปทดสอบ หนึ่งพันห้าร้อย จุดกันในรอบแรกซะก่อนนะคะ ใน เช้าวันนี้นะคะ ตัวแปรที่จะเข้ามาร่วมกำหนดทิศทางของตลาดต่อไปนะคะ ก็น่าจะเป็นเรื่องของตัวเลข ทางเศรษฐกิจของจีนนะคะ ซึ่งเป็นตัวเลขสำคัญเหมือนกันนะคะ คือจะประกาศตัวเลข จี ดี พี นะคะ ไตรมาสที่สี่นะคะ ตลาดคาดการณ์ในทางบวกนะคะ ก็คือจะปรับตัวเพิ่มขึ้น หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะคะ คงต้องติดตามในเรื่องของการที่ตัวเลขออกมาเนี่ยจะดีกว่าหรือว่าแย่กว่าคาดนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าภาพรวมทางด้านเศรษฐกิจของจีนเนี่ยเป็นความหวังของภูมิภาคค่อนข้างมากเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าการฟื้นตัวน่าจะนำไปสู่ความน่าสนใจในเรื่องของการลงทุน ในภูมิภาคนะคะ ซึ่งเช้านี้ติดตามกันนะคะ เวลาไทยก็จะประมาณ เก้าโมงเช้านะคะ ก็จะประกาศ จี ดี พี ออกมานะคะ ก็น่าจะชี้นำทิศทางหลังจากนี้ ซึ่งเช้านี้เนี่ยถูกดาวโจนส์ชี้นำไปแล้วนะคะ ซึ่งจริงๆตลาดหุ้นสหรัฐวันนี้เนี่ยในในช่วงค่ำคืนนี้จะปิดทำการนะคะ เพราะว่าเป็นวันหยุดเนื่องในวันมาร์ตินลูเทอร์คิงจูเนียร์นะคะ ก็มีการปิดทำการกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย sentiment ในภาคบ่ายเนี่ยก็จะหายไปตัวหนึ่งนะคะ โดยปกติตัวแปรดาวโจนส์ฟิวเจอร์ก็ค่อนข้างสำคัญนะคะ ในช่วงบ่ายนะคะ ส่วนของไทยเราเองนะคะ ปัจจัยภายในในสัปดาห์นี้เนี่ยให้น้ำหนักกับเรื่องของ การประกาศผลการดำเนินงานนะคะ หรือว่างบการเงินของหุ้นกลุ่มธนาคารนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็น sector ใหญ่นะคะ ในในตัวมีครองสัดส่วนประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของ total market cap นะคะ ของ ของเอ่อบ้านเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการอ่อนไหวหรือว่าเคลื่อนไหวของตัวกลุ่มเนี่ยก็น่าจะมีผลต่อเซ็ตโดยรวมค่อนข้างเยอะนะซึ่งสัปดาห์นี้เนี่ยจะเอ่อเป็นสัปดาห์ที่มีการประกาศงบออกมานะคะโดยรวมเนี่ยคาดการณ์นักวิเคราะห์ของเรามองว่าน่าจะมีงบการเงินเนี่ยดีขึ้น Q on Q นะคะแต่ว่าจะแย่ลงนะคะในเชิง year on year แต่ว่าที่นักลงทุนให้ความสนใจเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของตัวเลข เอ็น พี แอล นะคะว่าจะส่งสัญญาณในทางที่ดีขึ้นหรือว่าเป็นที่น่ากังวลคือถ้ามีความมีสัญญาณของความน่ากังวลออกมาเนี่ยก็อาจจะมีแรงขายตัว sector ตามมานะคะซึ่งจริงๆในท้ายสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยตัวกลุ่มแบงก์เนี่ยเริ่มเห็นสัญญาณการเข้ามาสะสมของ เอ็น วี ดี อาร์ นะคะราคาหุ้นก็เริ่มจะดีดตัวประคองตัวเพิ่มขึ้นนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีแต่ว่าคงต้องรอดูงบการเงินที่ประกาศออกมาในรอบนี้นะคะในสัปดาห์นี้นะว่าจะเป็น ตัวแปรที่สำคัญในการกำหนดทิศทางในระยะต่อไปโดยเฉพาะในส่วนของ เอ็น พี แอล ซึ่งวันนี้เนี่ย Tisco จะเป็นแบงก์ตัวแรกที่ประกาศออกมานะคะก็จับตาดูกันนะคะส่วนต่างประเทศนะคะน้ำหนักเราให้กับเรื่องของเอ่อตัวสหรัฐอเมริกานะคะที่จะมีเอ่อตัวประธานาธิบดีคนใหม่นะคะโจไบเดนเข้ารับตำแหน่งนะคะซึ่งก็ให้ จับตาดูในสองส่วนนะคะในแง่ของวันพิธีนะคะว่าจะมีการ มีเหตุการณ์ความวุ่นวายอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยที่มีการชุมนุมประท้วงนะคะที่แจ็คสัน โฮฮิลนะคะนั่นก็ก็ถือว่า ถือว่าค่อนข้างที่จะจะไม่ดีงานที่ไม่ดีแต่ว่าการนัดชุมนุมกันที่จะเกิดขึ้นในวันนี้เนี่ยคิดว่าทางเจ้าหน้าที่ของทางสหรัฐเนี่ยเขาก็จะมีการเอ่อ ติดเตรียมพร้อมนะคะในการดูแลนะคะซึ่งก็เอ่อก็น่าจับตาอย่างเช่นล่าสุดเนี่ย Facebook สั่งห้ามขายเอ่อสั่งห้ามโฆษณาอาวุธ อุปกรณ์อาวุธปืนนะคะเป็นคมนี้นะคะก็คิดว่าเป็นการสะท้อนภาพความน่ากังวลของสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จับตาดูตัวพิธีสาบานตนนะคะว่าจะมีเหตุการณ์อะไรที่ดูรุนแรงขึ้นไหมแล้วก็หลังพิธีเนี่ยก็น่าสนใจนะคะเพราะว่าทางไบเดนเองเนี่ยก็บอกว่าจะเร่งออกตัว นำตัวเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐที่ประกาศไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเข้าสู่การพิจารณาของคองเกรสนะคะเพื่อที่จะให้ effective โดยเร็วนะคะซึ่งตรงนี้ก็คงต้องตามต่อสำหรับเป็นประเด็นของข้างนอกนะคะส่วนของบ้านเราเองที่ติดตามอย่างต่อเนื่องก็คือเรื่องของโควิด สิบเก้า นะคะอันนี้ก็คงต้องให้เวลาสักสองสัปดาห์ตามที่สบคขอนะคะ สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด มกราคมนี้นะคะติดตามให้ใกล้ชิดนะคะว่าสถานการณ์เนี่ย จะดูห่วงน่าห่วงน้อยลงหรือว่าน่าจะห่วงมากขึ้นซึ่งเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็พบว่ามีการเร่งตัวขึ้นของผู้ติดเชื้อในสมุทรสาครนะคะซึ่งส่วนใหญ่แล้วยังเป็นความน่ากังวลที่มีอยู่กับกลุ่มแรงงานต่างด้าวนะคะที่เพิ่มขึ้นที่สมุทรสาครแล้วก็พบที่สองจังหวัดใหม่ ที่ภาคใต้นะคะก็คือตรังแล้วก็พัทลุงนะคะที่เดิมเนี่ยไม่มีผู้ติดเชื้อนะคะรอบนี้มาพบผู้ติดเชื้อนะคะแต่ว่าก็เป็นเป็นผลพวงจากแรงงานต่างด้าวเป็นสำคัญเหมือนกันนะคะ สำหรับ ภาพตลาดที่ยังดูค่อนข้างผันผวนเป็นกรอบ sideway ถึง sideway down ในช่วงพักฐานแบบนี้เนี่ยการเลือกลงทุนเราก็ยังเน้นไปที่กลุ่มที่เป็น selective นะคะก็คือตัวที่มีปัจจัยเฉพาะตัวตัวเป็นหลักนะคะดูน่าสนใจมากกว่านะคะซึ่งในวันนี้เนี่ยก็เราจะเลือกมาสองตัวนะคะตัวแรกก็คือตัว ซี พี เอฟ นะคะก็ มองว่านอกจากจะมีงบไตรมาสสี่ที่คาดหวังในเชิงบวกกำไรดีแล้วเนี่ยราคาหุ้นยังน่าสนใจด้วยนะคะเนื่องจากว่าในช่วง สี่ คิว เนี่ยถึงแม้ว่าจะมีกำไรจะลดลงนะคะตามฤดูกาลนะคะแต่ว่าด้วยระดับราคาหมูที่อยู่ในระดับสูงนะคะก็ยังส่งผลในเชิงบวกอยู่แล้วก็มีการ คาดว่าน่าจะรับรู้กำไรพิเศษนะคะจากการซื้อธุรกิจหมูในจีนนะคะแปดสิบล้านเหรียญนะคะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยราคาหมูในเวียดนามก็ยังยืนอยู่ในระดับสูงนะคะที่ แปดหมื่น ดองได้นะคะณ ปัจจุบันนะคะราคา ซี พี เอฟ เนี่ย ราคาหุ้นเนี่ยยังซื้อขายบน พี อี เพียงแค่สิบเท่านะคะแล้วก็คาดการณ์ในปีหกสี่เนี่ยจะได้ผลบวกจากการรับรู้ส่วนแบ่งกำไรทั้งจีนแล้วก็โลตัสนะคะหลังดีลการซื้อเสร็จสิ้นในช่วงธันวาปีหกสามที่ผ่านมานะคะซึ่งจุดเข้าซื้อนะคะเราให้เข้าซื้อที่ ยี่สิบแปดจุดห้า นะคะจุดขายอยู่ที่ สามสิบจุดห้า แล้วก็ตัดขาดทุนที่ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นะคะตัวที่สองนะคะที่เราเลือกเข้ามาแนะนำอันนี้ล้อกับเรื่องของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจของจีนเป็นสำคัญซึ่งเช้าวันนี้เนี่ยก็จะมีการประกาศตัวเลข จี ดี พี นะคะก็ติดตามกันค่อนข้างใกล้ชิดนะคะเรายังชอบ WICE นะคะในแง่ของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจีนเนี่ยเนื่องจากว่า WICE เนี่ยมีบริษัทย่อยที่อยู่ทั้งในจีนแล้วก็ฮ่องกงนะคะแล้วก็มีบริการขนส่งข้ามพรมแดนไปยังจีนนะคะจากเศรษฐกิจจีนที่ฟื้นตัวได้ดีเนี่ยแน่นอนที่สุดว่าจะส่งผลในเชิงบวกต่อการดำเนินงานของ WICE นะคะแล้วก็ตัวเลข อันนึงที่ค่อนข้างสำคัญก็คือเรื่องของยอดผลิตรถยนต์ในจีนนะคะจะเห็นภาพของการฟื้นตัวได้ต่อเนื่องนะคะโดยยอดผลิตในเดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ยอยู่ที่ สองจุดแปดห้า ล้านคันนะคะก็ปรับตัวเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ month on month นะคะซึ่งทำไมถึงสำคัญก็เพราะว่า ชิ้นส่วนยานยนต์เนี่ยเป็นหนึ่งในสินค้าสำคัญของ WICE ที่ขนส่งไปให้ลูกค้านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพโดยรวมในเชิงของแมกโครการฟื้นตัวของจีนเนี่ยมีผลต่อเรื่องของการเติบโตของผลการดำเนินงานของ WICE ค่อนข้างชัดเจนนะคะเราก็เลือก WICE เข้ามานะคะสำหรับการเทรดนะคะเราให้ซื้อที่จุดเข้าซื้อที่ หกจุดหนึ่งห้า นะคะจุดขาย หกจุดห้า แล้วก็ตัดขาดทุนที่ ห้าจุดเก้าห้า นะคะส่วนเทคนิคพิกวันนี้หุ้นสามตัวที่แนะนำเก็งกำไรในเชิงเทคนิคนะคะเรา recommend ตัวสวัสด์นะคะ จี พี เอส ซี แล้วก็ตัว อาร์ บี เอฟ ค่ะ
ค่ะก็ ซี พี เอฟ นะคะ Preview Quarter สี่นะคะ อย่างที่บอกว่างบ Quarter Quarter เนี่ยก็จะอ่อนลงนะคะเอ่อโดยกำไรเนี่ยส่วนหนึ่งก็มาจากในเรื่องของปัจจัยฤดูกาลนะคะแต่หากมาดูยอดขายเองเนี่ยถ้าเทียบกับเอ่อปีที่แล้วเนี่ยเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะตามผลของราคาเนื้อสัตว์ที่เพิ่มขึ้นนะคะโดยเฉพาะหมูนะคะ quarter quarter เนี่ยลดลง เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะหลังการรวมธุรกิจหมูเข้ามาตั้งแต่ต้นเดือนธันวาเนี่ยทำให้ตัวธุรกิจหมูใน จีนนะคะก็ไม่ได้รวมเข้ามาในงบการเงินนะคะจะรับรู้เป็นแค่ส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทร่วมเท่านั้นนะคะส่งผลให้บรรทัดนี้เนี่ยจะเพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ quarter quarter นะคะแม้อาจจะได้รับผลกระทบจากในเรื่องของกำไรของ ซี พี โอ ที่ลดลงไปนะคะอีกทั้งราคาเนื้อสัตว์ที่อ่อนตัวลง quarter quarter นะคะทำให้ margin ใน quarter สี่เนี่ยจะคาดว่าเหลือเพียง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะจาก quarter สามที่ สิบเก้าจุดหนึ่ง จุดหนึ่ง นะคะแต่หากว่าใน อีกทั้งปกติเนี่ยไตรมาสสี่เนี่ยจะเป็นไตรมาสที่มีค่าใช้จ่ายที่มากกว่าไตรมาสอื่นๆอยู่แล้วนะคะทำให้การดำเนินงานปกติเนี่ยลดลงไป สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ quarter quarter นะคะแต่ในไตรมาสนี้เนี่ยจะมีรายการพิเศษเข้ามานะคะแปดสิบล้านเหรียญนะคะจากการซื้อกิจการหมูในเวียด ในจีนนะคะ ทำให้กำไรสุทธิเนี่ยจะลดลงไปแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ quarter quarter นะคะอยู่ที่ หกจุดแปด พันล้านเหรียญบาทนะคะ สำหรับการปิดดีลซื้อ Lotus เนี่ยไปปิดไปเมื่อ สิบแปด ธันวาคมหกสามนะคะซึ่งจะทำให้ ซี พี เอฟ เนี่ยจะรับรู้ส่วนแบ่งการดำเนินงานเข้ามาเนี่ยก็ราวๆสิบกว่าวันนะคะแต่ต้องบอกว่ายังไม่มีนัยยะต่อผลประกอบการนะคะแต่การประชุมครั้งนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงไปก็คือในเรื่องของวงเงินกู้ของกลุ่มนะคะทั้งกลุ่มเนี่ยจากเดิมในส่วนของ ซี พี Retail เนี่ยจะกู้อยู่ สามพันหนึ่งร้อย เนี่ยก็เปลี่ยนเป็นวงเงินกู้ก็คือ สี่พันหนึ่งร้อย ล้านเหรียญนะคะส่งผลให้ตัว ซี พี เอฟ เองเองเนี่ยก็มีตัวเอ่อเกิดเงินกู้ยืมลดลงไปประมาณ สองร้อย ล้านเหรียญนะคะก็เหลืออยู่ หนึ่งจุดสาม พันล้านเหรียญนะคะแต่ในเรื่องของค่าใช้จ่ายการซื้อกิจการเนี่ยยังไม่ได้สรุปว่าจะเอ่อเข้ามาในส่วนค่าใช้จ่ายหรือว่าการผ่านบริษัท ซี พี Retail Holding อีกทีนึงนะคะเดี๋ยวส่วนนี้ก็อาจจะต้องมีการพูดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับต้องบอกว่าแนวโน้มราคาเนื้อสัตว์เนี่ยแม้ว่าจะอ่อนลงนะคะตามสลิงที่เพิ่มขึ้นนะคะแต่ต้องบอกว่าก็ไม่ได้เป็นระดับที่ต่ำมากนะคะถ้าเทียบกับราคาในอดีตนะคะแล้วก็ราคาปัจจุบันของ ซี พี เอฟ เองเนี่ยก็ยังซื้อขายบน พี เอ็ม ที่ไม่แพงมากนักนะคะยังคงคำแนะนำซื้อนะคะราคาประมาณสามสิบเจ็ดบาทค่ะ
ค่ะสำหรับตัว ซี เอส จี นะคะ ทางฝ่ายก็คาดกำไรไตรมาสสี่นะคะ จะปรับตัวลงเล็กน้อย Q on Q นะคะ จากว่าไตรมาสก่อนนะคะ รับรู้รายได้ส่วนเพิ่มเข้ามา ยี่สิบห้า ล้านบาทนะคะ แต่ว่าเทียบ year on year แล้วนะคะ จะปรับตัวมากถึง หนึ่งร้อยห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ หลักๆก็มาจากตัวรายได้ที่ปรับตัวดีขึ้นทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q นะคะ เป็นผลมาจากการระบาดของไวรัส อาร์ เอส วี ในคนไข้เด็กนะคะ ซึ่งส่งผลให้ตัวรายได้ของ ไอ พี ดี ปรับตัวดีขึ้นนะคะ แล้วก็มาจากการเติบโตของรายได้ประกันสังคมนะคะ จากปีที่แล้วถูกปรับลดค่ารักษาไป สามสิบแปด ล้านบาท ทำให้ปีนี้มีฐานต่ำนะคะ แล้วก็มีตัวรายได้ของบัตรทองเข้ามาช่วยนะคะ รวมถึงรายได้ของ เอ เอส คิว นะคะ ที่เข้าร่วมกับจำนวนโรงแรมนะคะ ซึ่งในไตรมาสนี้ค่าจะรับรู้เข้ามาประมาณ ห้าสิบ ล้านบาทนะคะ เพิ่มขึ้นจากไตรมาสสามนะคะ ที่รับรู้เข้ามาเพียง สิบห้า ล้านบาทนะคะ แล้วก็รายได้จากการให้บริการตรวจโควิดนะคะ รวมถึงตัวของโรงพยาบาลใหม่นะคะทั้งสองแห่งที่ดีขึ้นนะคะโดยเฉพาะของตัว อาร์ พี ซี นะคะซึ่งน่าจะรับรู้กำไรเข้ามาแล้วในบางเดือนนะคะทำให้ตัว Margin แม้อาจจะลดลงเล็กน้อย Q on Q นะคะแต่ว่าปรับตัวดีขึ้นมาก Year on Year นะคะแล้วก็ทาง ซี เอส จี เองก็มีการควบคุม เอส จี แอนด์ เอ ได้ดีนะคะ ทั้งนี้ทางฝ่ายก็มองว่าแม้การระบาดรอบใหม่นะคะมีผลทำให้คนเข้าใช้โรงพยาบาลลดลงนะคะแต่ว่าจะได้รับชดเชยจากการตรวจให้บริการโควิดนะคะซึ่งนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ธันวาคมเป็นต้นมานะคะทำให้จำนวนเคสเฉลี่ยนะคะเพิ่มขึ้นเป็น ห้าร้อย เคสต่อวันนะคะจากเดิมอยู่ที่ประมาณสิบประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เคสนะคะแล้วก็แม้ว่าตัวของจังหวัดระยองเองจะถูกประกาศเป็นพื้นที่ควบคุมนะคะแต่ว่า ซี เอส จี เองก็มีเป็นเพียงโรงเดียวนะคะก็คือตัว ซี เอส จี ระยองนะคะคิดว่าไม่ได้รับผลกระทบ มากนะคะอย่างมีนัยยะเนื่องจากว่าในตัวของ ซี เอส จี ระยองก็คิดเป็นเพียง ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวมนะคะทางนี้ทางฝ่ายยังคงคำแนะนำซื้อค่ะสำหรับ ซี เอส จี
วันนี้มีหุ้นเข้าใหม่นะครับชื่อจากไพศาลเอสเตทนะครับวันนี้ก็ขอให้ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ เป็นธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เพื่อขายนะครับให้บริการเช่าซื้อ แก่ลูกบ้านที่ซื้อบ้านในโครงการนะครับโครงการก็แบ่งเป็นแนวราบนะครับแล้วก็คอนโดมิเนียมไม่เกินแปดชั้นนะครับ ไอ พี โอ ขาย ไอ พี โอ แปดสิบสอง จุดเจ็ดศูนย์ ล้านหุ้นนะครับราคา ไอ พี โอ หนึ่งบาทสี่สิบห้าสตางค์ขายใน เอ็ม เอ ไอ นะครับเงินที่จะไปใช้ก็ไปใช้ในการพัฒนาโครงการหกสิบล้านคืนหนี้ธนาคาร สี่สิบสองล้านและเงินทุนหมุนเวียนอีกยี่สิบล้านงบ คิว สาม งบเก้าเดือนนะครับของปีหกสามนี้ลดลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ยอดโอนลดลงนะครับจากการขายและการโอนที่ชะลอลงมาจิ้นเพิ่มเล็กน้อยส่วนแบ่งกำไรบริษัทร่วมลดลงจากการโอนโครงการของบริษัทร่วมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นงบก็ไม่ค่อยจะเด่นเท่าไหร่นะครับการแข่งความเสี่ยงมีความแข่งขันสูงรับรู้รายได้ไม่ต่อเนื่องขาดแคลนผู้รับเหมาที่มีคุณภาพความล่าช้าของการก่อสร้างโครงการผลประกอบการในอนาคตไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมายการจัดหาที่ดินเพื่อพัฒนาโครงการในอนาคตนะครับ Market Consensus นะครับราคาเฉลี่ยพื้นฐานที่ สองบาทสามสิบสตางค์ครับ
ค่ะในส่วนของตัวราคาทองคำนะคะ เอ่อเราก็มองว่าในเรื่องของภาพการเคลื่อนไหวในช่วงเช้านี้นะคะแม้ว่าจะมีการ ดีดกลับขึ้นมาของราคาทองคำสปอตนะคะเหนือบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญสหรัฐต่อออนซ์นะคะแต่ว่าจะเห็นได้ว่าการที่ราคาเนี่ยปรับตัวร่วงลงไปนะคะแถวบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยห้า เนี่ยท่ามกลางแรงกดดันจากการแข็งค่าของดอลลาร์สหรัฐนะคะตรงนี้เนี่ยเรามองว่าในเรื่องของดอลลาร์สหรัฐน่าจะยังเป็นแรงกดดันในระยะสั้นนะคะ โดยในส่วนของดอลลาร์สหรัฐเองนะคะ Dollar Index เนี่ยมีการดีดตัวแข็งค่าขึ้นใกล้ระดับ เก้าสิบเอ็ด จุดนะคะ โดยทั้งนี้เนี่ยเนื่องมาจากเม็ดเงินลงทุนได้ไหลกลับเข้าไปถือสกุลเงินปลอดภัยอย่างดอลลาร์นะคะ บนความวิตกกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ แล้วก็ในฝั่งของจีนเองเนี่ยดูเหมือนว่าตัวเลขของผู้ติดเชื้อจะเร่งตัวขึ้น แล้วก็มีการกลับมาล็อกดาวน์ในบางเมืองกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็เลยทำให้มีความต้องการเข้าไปถือในส่วนของตัวดอลลาร์สหรัฐกันอีกครั้งหนึ่ง ขณะที่รายงานตัวเลขยอดค้าปลีกของสหรัฐนะคะ ในเดือนธันวาคมที่ เรียกได้ว่าปรับตัวลดลงต่อเนื่องนะคะ เป็นการปรับตัวลดลงติดต่อกัน สาม เดือนนะคะ ตรงนี้ก็เป็นอีกปัจจัยที่ เป็นแรงหนุนให้มีการเข้าถือในส่วนของตัวดอลลาร์สหรัฐนะคะ ซึ่งก็คงยังต้องติดตามในเรื่องของรายงานตัวเลขเศรษฐกิจ ในฝั่งสหรัฐกันต่อนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ แต่ว่าช่วงเช้านี้เนี่ยก็มีเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจจีนนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของตัวเลข จี ดี พี นะคะ ไตรมาสสี่ แล้วก็ในเรื่องของตัวเลข ภาคอุตสาหกรรมนะคะ ซึ่งถ้าออกมาเนี่ยดูแย่กว่าที่ตลาดคาดการณ์กันเอาไว้นะคะ ก็อาจจะเป็นอีกปัจจัยที่เข้ามาเป็นแรงหนุนในส่วนของดอลลาร์สหรัฐในทางแข็งค่านะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะกดดันในส่วนของตัวทองคำได้นะคะ แม้ว่าถ้าดูในส่วนของภาพระยะกลางนะคะ ในส่วนของดอลลาร์สหรัฐเองเนี่ยยังอยู่ในทิศทางอ่อนค่านะคะ แล้วก็ น่าจะเป็นบวกกับตัวราคาทองคำอยู่ส่วนหนึ่งนะคะ ร่วมกับในเรื่องของความคาดหวังเกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐ ที่จะออกมาในอนาคตนะคะ ขณะที่ ตัว เอส พี ดี อาร์ Gold Trust นะคะ กลับมาซื้อทองคำนะคะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา สิบหกจุดหกสาม ตันนะคะ ตรงนี้เนี่ยยังคงต้องติดตามดูกันต่อนะคะสำหรับในภาพของทิศทางของตัว อี ที เอฟ ทองคำรายใหญ่อย่าง เอส พี ดี อาร์ นะคะ ที่ กลับมาซื้อนะคะ แต่โดยรวมเนี่ยเรามองว่าระยะสั้นเนี่ย ราคาทองนะคะหลังจาก ดูเหมือนว่าจะหลุดระดับ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญลงมานะคะ ตรงนี้เนี่ย ความพยายามที่จะกลับขึ้นไปยืนให้ได้เนี่ยยังคงต้องลุ้นกันค่อนข้างมากนะคะเราก็มองว่ามีโอกาสที่จะพักตัวลงไปทดสอบบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ได้ค่อนข้างมากนะคะ สัปดาห์นี้ กลยุทธ์การลงทุนเราจึงแนะนำให้เก็งกำไรนะคะสำหรับ จี โอ เอส สองหนึ่ง ซึ่งเป็น ตัว Gold Online Future ที่จะหมดอายุเดือนมีนาคมนะคะ เป็น ราคาเนี่ยมีความเป็นพรีเมียมเหนือราคาสปอตอยู่ประมาณสักห้าเหรียญนะคะ เราแนะนำให้เก็งกำไรนะคะ ขึ้นขายลงซื้อในกรอบ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า นะคะสำหรับกลยุทธ์การลงทุนใน Gold Line Future ในวันนี้นะคะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นในส่วนของภาพรวมของตลาดหุ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของหุ้นรายตัวที่เราแนะนำรวมถึงในส่วนของภาพตัวราคาทองคำนะคะ